ถ่ายหน้าก่อน สำหรับผมอาจารย์เจี๊ยบนะครับ วันนี้นะครับจะมาดู iPhone เจ็ด บอร์ดตัวนี้นะครับลูกค้ามาซ่อมไว้ นะครับ ดูนะครับเวลาที่เราใส่ supply ลงไปนะครับ ปึ๊บนะครับปึ๊บโอเคครับเราไปดูที่ supply นะครับเราจะใส่ supply ลงไปนะครับ อาการเครื่องจะแบบนี้เลย นะครับช็อตเต็มสเกลเลยครับนะครับ นะครับ แต่ว่าเครื่องช็อตอยู่นะครับ คราวนี้นะครับลายที่ช็อตก็น่าจะเป็น วี ซี ซี main นะครับ ประมาณพวกนี้ ช็อตระดับพวกนี้นะครับสีแดงๆนะครับไม่รู้ตำแหน่งไหนที่ช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้กัน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เครื่องนะครับติดขึ้นมาแล้วนะครับเจอนะครับจุดเสียนะครับ ก็เป็นลายชุดนี้เนาะ ที่มีปัญหาอยู่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ โอเคนะครับ น่าจะติดแล้วแหละนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกอบเครื่องก่อนโอเคก็ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ iPhone เจ็ด Plus ตัวนี้ครับผม ผ่านครับ